สวัสดีค่ะลูกดวงมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะหยุดฟังคำทำนายนี้ก่อนนะคะคำทำนายนี้นะคะเป็นของคุณค่ะการที่คุณเข้ามาเจอกันนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมาดูกันว่าองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะต้องการบอกอะไรคุณผ่านไพ่นะวันนี้บีจะสุ่มไพ่3ใบนะคะมาดูกันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่1ค่ะองค์พ่อบอกว่าช่วงนี้นะคะคุณนะคะรู้สึกว่าบางครั้งคุณรู้สึกเหมือนคุณโดดเดี่ยวแต่คุณไม่โดดเดี่ยวนะคะ คุณคิดไปเองค่ะเพราะคุณอาจจะเหนื่อยอาจจะรู้สึกท้อหรืออาจจะรู้สึกกังวลอะไรอยู่ใจเย็นก่อนค่ะอย่าคิดมากเพราะทุกอย่างมีทางออกนะคะองค์พ่อบอกว่าบางอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณก็มาเพื่อให้คุณเติบโตนะก็มาสอนในการดำรงชีวิตในอนาคตของคุณให้ดีขึ้นจงหันหลังให้กับสิ่งไม่ดีค่ะและเดินหน้าพร้อมรับสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณสู้อยู่คนเดียวใช่ไหมคะไม่ใช่เลยค่ะ คุณยังมีท่านคอยมองคอยช่วยเหลือคอยคุ้มครองคอยประทานพรให้คุณนะคะจงเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่คุณทำค่ะคุณเป็นคนเก่งค่ะหลายๆครั้งที่ผ่านมาคุณก็เผชิญหน้าด้วยตัวของคุณเองใช่หรือไม่คุณจะกลัวอะไรกับอีเรื่องแค่นิดๆหน่อยๆในปัจจุบันนี้คะอนาคตที่ดีรอคุณอยู่ค่ะองค์พ่อฝากบอกแบบนี้ค่ะขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธา ในพลังของตัวเองนะ ต่อไปค่ะ คุณสามารถเชื่อมโยงกับท่านได้ไพ่พระพิฆเนศอันนี้คือคุณเป็นคนมีพลังนะจงปลุกพลังในจิตใจจงปลุกพลังความ ด้วยสติและปัญญานะคะไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรตรงนี้นะคะให้คุณค่อยๆคิดและค่อยๆหาวิธีแก้ไขค่ะทุกเรื่องราวในชีวิตของคุณนะคะคุณสามารถเอามันอยู่สามารถเอาชนะได้ด้วยอะไรด้วยพลังจิตใจอันกล้าหาญและคุณเป็นคนที่มีอะไรมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำและมีองค์พ่อพระพิฆเนศคอยช่วยเหลือประทานพรอยู่ค่ะ หวังอะไรคิดอะไร จงเชื่อมั่นและศรัทธาแล้วคุณจะได้พรอันนั้นค่ะอย่าลังเล คิดแล้วจงเชื่อค่ะและรอรับสิ่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นได้เลยค่ะนะคะต่อไปไพ่สรุปค่ะองค์พ่อต้องการสรุปให้เรานะคะ โอ้โหนะคะนับจากนี้นะคะชีวิตของคุณนะคะจะเพียบพร้อมไปด้วยเงินทองความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าคุณคิดคุณหวังอะไรนะคะคุณจะมีแต่ความสุขความร่มเย็นเป็นสุขค่ะองค์พ่อเหมือนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับคุณนะคะมีหยิบไพ่มา2ใบเลยขอให้คุณโชคดีองค์พระพิฆเนศประทานพรค่ะ